สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มซ่ามุลดา Channel ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งรถเขาไงนะครับ ลมๆด้วยครับ สะ ใกล้แล้วล่ะครับ สะกรมพัฒนาที่ดินนะครับ เขาง่ายครับ จันโตออกแล้วครับ เขาง่ายมุมสุดท้ายครับผม ดินมัวเมียมเลยครับ อย่าบอกว่าได้ครับ ดากรถจะไล่นิดนึงครับ รถมันจมครับ สระตัวนี้สระกรมพัฒนาที่ดินครับ พันสองร้อยหกสิบคิว สระงามนะครับสโลปในงามครับ อะ เอาโลดตัวมันลมเนาะ เขามาอีกว่าได้เด้อนั่น เขามาอีกว่าได้เด้อนั่น <laughs> ฮะ แต่งนะครับ มุมสุดท้ายพอดีครับ ลมมุมสุดท้าย โอเคครับ เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ <laughs> คนขับอันนี้เลยครับ มันลมมันก็เฮ็ดยากครับ ตัวสระก็ งามเติบอยู่เลยครับ สระกรมพัฒนาที่ดินครับ พันสองร้อยหกสิบคิว ฝาสโลปครับ บางคนก็เอาบุงกีถากเอาเลยครับ ตัวนี้ติดปีกสโลปครับผม ขุดได้งามอยู่เลยครับ ขุดสระกันยากเติบครับ แบ่งดินแบ่งดอนให้มันถืก คันแบ่งดินบ่ถืกก็ได้ถ้อยครับผม ตัวนี้คันคู่เสมอกิ๊กครับ ช่องนั้นเป็นช่องน้ำเขาน้ำออกครับผม มีสองช่องครับ ทีมงานชัยรุ่งเรืองก็เหลืออีกบ่หลายบ่อครับปีนี้ ได้ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดบ่อนะครับ เป็นงานตกลงจ้าง โอเคครับ คลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้ครับ พอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำเลยด้วยครับผม